เปิดวงหมอลำด้วยมาลัยเงินสด หนึ่ง ล้านบาท นี่ยังไม่รวมบ้านฮักและมาลัยแยกจาก เอฟ ซี วินาทีนี้น้อยคนมากที่จะทำได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับ
มาเลยเต้น โยโย่แบบไหนอ่ะแบบไหนอ่ะแบบไหนคือไหนพวกเจ้าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยว เขาเปิดเพลงเป่าวุ้นจิ้น แบบไหนอะไรอีกกันดิ
ก่อนเพลงนึงมาเต้นอีกเพลงนึงเนี่ย เอาแบบไหนถือใจพวกเจ้าเนาะ เอามาทาแต่ง
ล้านแตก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  เออ ไปไปอ่านอ่านไปอ่าน
ล้านแตกพี่น้องล้านแตกแล้ว
ล้านแตกแล้ว
สวัสดีครับกลับมาพบกันในช่องศรีธนนชัยกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นต้องสวัสดี เอฟ ซี สาวน้อยแล้วก็ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนทุกท่านเลยก็แล้วกันครับ เก้าเดือนเก้าครับผมเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางเข้าโดรมสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพื่อที่จะมาร่วม ซ้อมการแสดงนะในวันเปิดวงวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรบ้านแพงฤดูกาล หกแปดทับหกเก้า ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนครับประเด็นที่นนท์อยากจะหยิบยกมาเล่าในวันนี้นั่นก็คือประเด็นมาลัยเปิดวงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นแหละครับล่าสุดวันนี้ช่องพ่อกานต์ชัยละเมิด Official เนาะได้มีการไลฟ์สดกันเกิดขึ้นในช่วงค่ำที่ผ่านมานี่เองทุกคนต้องใช้คำว่าเหลือประมาณสัก ห้าหก หมื่นกว่าบาททุกคนมาลัยถึงจะล้านแตกอะไรประมาณนี้และแน่นอนครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเดินทางถึงโดรมพ่อกานต์ชัยบอกว่าฝากหน่อย เอฟ ซี ในช่วงหกโมงเย็นวันนี้จะเป็นการไลฟ์สดมาลัยเปิดวงในครั้งนี้ขอให้ได้ล้านแตกอะไรประมาณนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็แซวกับพ่อกานต์ชัย ว่าขอ ถ้าเกิดว่าได้หนึ่งล้านบาทในวันนี้จะ วิ่งอ้อมเวทีหมอลำสาวน้อยเนี่ยสามรอบนี่แล้วก็ชวนทั้งหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นแม่แก้มพี่เบียร์พี่บาสพ่อกานต์ชัย พี่หมอนอิงพี่ยาวแล้วก็อีกหลายๆคนนะพี่ป๋อมแปมนะแล้วก็อีกหลายๆคนทุกคนก็ถือว่านี่แหละครับเซตครอบครัวของพ่อกานต์ชัยนี่แหละก็คือมีพ่อกานต์ชัยเป็นอ่าเป็นพ่อแล้วก็มีน้องเบียร์น้องป๋อมแปมแล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะที่อยู่ในครอบครัวใช้คำว่าครอบครัวพ่อกานต์ชัยนั่นแหละก็คือวันนี้ได้มีการไลฟ์สดกันตั้งแต่ช่วงหกโมงเย็นเป็นต้นมานะจากมาลัย เก้าแสนสี่หมื่น กว่าบาททุกคนก็นี่แหละครับประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วหนึ่งล้านบาทใช้คำว่าตลอดเวลาไลฟ์สดนะในช่วงประมาณสักสองเกือบเกือบสองชั่วโมงทุกคนแต่ว่ามาลัยล้านแตกตั้งแต่ยังไม่ถึงชั่วโมงแล้วทุกคน หกหมื่น บาทเนี่ยอัดแน่นอัดเต็มไว้ตั้งแต่ช่วงห้าสิบนาทีแรกแล้วนั่นก็เข้าไปดูไลฟ์สดก็ได้มีโอกาสร่วมโอนมาลัยน้ำใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เล็กๆน้อยๆทุกคนก็ถือว่าเป็นการนี่แหละครับหนึ่งในกำลังใจที่แสดงออกถึงความรักความศรัทธาของ เอฟ ซี แฟนคลับเนาะก็ต้องใช้คำว่ามาลัยหนึ่งล้านที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เนี่ยไม่ได้มาจากคนคนเดียวมาจากแม่ฮักคนเดียวมาจากพ่อฮักคนเดียวมาจากกลุ่มบ้านฮักหลังเดียวแต่มาจากมาลัยที่ เอฟ ซี พลังรักพลังเงียบ เอฟ ซี ลมใต้ปีก เอฟ ซี ต่างแดน เอฟ ซี แฟนคลับที่เป็น อ่าเป็นความรักของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอนให้ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ ร้อย หนึ่งพัน หนึ่งหมื่น หนึ่งแสนอะไรประมาณเนี้ยเอามารวมกันใช้คำว่าไลฟ์สด มาลัยเปิดวงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่ถึงหนึ่งเดือนมั้งทุกคนประมาณนี่แหละครับเกือบเกือบเดือนก็หนึ่งล้านแตกเป็นที่เรียบร้อย ในวินาทีนี้ เท่าๆที่ไป ท่องโลกหมอลำมาเนี่ย น้อยคนมากจริงๆครับที่จะได้มาลัยแบบนี้ทุกปีใช้คำว่าทุกปีจริงๆนะมาลัยอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเปิดวงปิดวงตลอดสามฤดูกาลเนี่ยไม่เคยต่ำกว่าล้านเลย มันเป็น มันเป็นการแสดงออกถึงความรักความศรัทธาที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยมอบให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมันเป็นความภาคภูมิใจของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่ใช้คำว่าลูกสาวใครๆก็รัก ศิลปินที่ท่านชื่นชอบได้มาลัย แต่ละรอบแต่ละรอบเนี่ยไม่ได้เกิดจากคนคนเดียวมันเกิดจากพลังรักพลังศรัทธาที่เป็นมวลมหาประชาชนที่ทั้งอยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศทุกคนก็ต้องใช้คำว่าเป็นศูนย์รวมใจนะ ก็ต่างตอบแทนแล้วกันเอาจริงๆแล้วพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี หลายๆคนก็อาจจะถูกหวยรวยเบอร์อะไรเงี้ยก็โอนมาลัยให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นมาลัยน้ำใจในวันพิเศษต่างๆเช่นเดียวกับวันเปิดปิดวงนี่แหละครับทุกคนก็เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ร่วมกันแสดงพลังให้โลกได้รู้ว่าบ้านฮักอุ๋งอิ๋งบ้านฮักบ้านโฮมฮักบ้านฮักลิงน้อยบ้านฮักเด็กหญิงแล้วอีกหลายๆบ้านทุกคนบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญสุดท้ายแล้วเชื่อว่าหนึ่งเดียวในดวงใจนั่นก็คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แล้วก็สาวน้อยบ้านแพงพ่อโจยมนินทร์อะไรประมาณนี้ที่พวกเราติดตามกันอยู่เป็นอีกหนึ่งครั้งที่พวกเราแสดงพลังให้โลกได้รู้ว่าบ้านอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไม่เคยได้น้อยหน้าใครในวงการหมอลำทุกคนใช้คำว่าวงการหมอลำเนี่ยนับคนได้เลยจริงๆนะที่จะมีมาลัยหลักแสนหลักล้านเนี่ยแต่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยต้องยอมรับว่ามันเกิดจากความรักความศรัทธาและเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆเยอะสุดก็ประมาณเกือบเกือบสามล้านนะสามล้านกว่าๆด้วยมั้งเอาจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่านี่แหละครับเอาแค่ปีละล้านอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่ามาลัยแต่ละวันมันก็เป็นส่วนแยกออกไปแล้วแต่ว่ามาลัยเปิดวงปิดวงอะไรอย่างเงี้ยพ่อกรรชัยบอกว่าจะไลฟ์ให้ทุกปีเอาจริงๆแล้วนะอนาคตเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะลดน้อยถอยลงมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าพวกเราก็ร่วมแสดงพลังมาจนถึงฤดูกาลที่สามจะเข้าฤดูกาลที่สี่ทุกคนเป็นการเปิดวง ฤดูกาลที่สามของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะก็ หกแปดทับหกเก้า เปิดวงได้สวยงามครับทุกคนสำหรับสาวน้อยเหมือนจันคนนี้อายุ สิบเก้า ปีวันที่ เก้า เดือนเก้าเนาะมาลัยล้านแตกแล้วก็เรียกได้ว่าไลฟ์สดเนี่ยสร้างทั้งเสียงหัวเราะสร้างทั้งความสุขให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันแล้วก็นี่แหละครับเซตเดิมเลย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพ่อการชัยพี่หมอนอิงแม่แก้มน้องเบียร์พี่บาส พี่ป๋อมแปม พี่ยาวนะแล้วก็อีกหลายๆคนที่มาร่วมกันส่ง ส่งพลังมาให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนใช้คำว่านี่แหละครับเป็นการใจถึงใจใจแลกใจ และ ปฏิเสธไม่ได้จริงๆมันเป็น มันเป็นมาลัยต่างตอบแทนซะ ส่วนหนึ่งเพราะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ให้โชคให้ลาภพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี แล้วก็พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ก็ให้มาลัยเพื่อเป็นน้ำใจเพื่อเป็นพลังใจพลังเพื่อเป็นพลังใจเนี่ยส่งให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่แหละครับประเด็นไม่มีอะไรมากทุกคนวันนี้อยากจะมาเล่าถึงความความปลื้มปิติหัวใจ <laughs> เอาจริงๆแล้วก็เห็นพลังของพ่อแม่ เอฟ ซี เนี่ยมาตลอดเวลาอยู่แล้วพลังเงียบพลังรักพลังศรัทธาของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยน่ารักกันทุกคนแหละเอาจริงๆเราก็ได้เห็นแบบนี้มาต่อเนื่องตั้งแต่น้องเข้ามาใหม่ๆเนาะเอาจริงๆแล้วก็คือถ้าพูดกันแบบบ้านๆง่ายๆเลยอ่ะ เข้ามาวันแรกขึ้นเวทีวันแรกจนถึงวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรับมาลัยทุกวันจริงๆแม้จะไม่มีการแสดงทุกคนจะได้น้อยได้มากก็ลดหย่อนกันไปแต่ว่ามาลัยเปิดวงปิดวงไม่ต่ำกว่าล้านสักปีหนึ่งเดียวในวงการหมอลำณเวลานี้ณนาทีนี้สำหรับสาวน้อยเหมือนกันที่ชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่เป็นที่รักของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี พลังเงียบพลังรักทุกคนสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยและก็ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับ แน่นอนครับหากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องศรีธนนชัยไว้ด้วยกันแล้วกันครับหากมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวงการหมอลำหรือว่าหนังคายอ้อที่จะเปิดเผยออกมาเรื่อยๆเนาะก็จะหยิบยกประเด็นเหล่านี้มาเล่าให้กับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ